ทูตไทยนะคะก็เห็นด้วยที่คสช.มีแผนที่จะเดินหน้าปฏิรูปประเทศที่ชัดเจน ซึ่งจะช่วยสร้างความเชื่อมั่นให้กับต่างประเทศ และพร้อมนำไปชี้แจงต่อนานาชาติเพื่อให้เข้าใจสถานการณ์ของไทยที่ยังยึดในหลักประชาธิปไตยค่ะ การเข้าพบหารือกับคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ของเอกอัครราชทูตและกงสุลใหญ่ไทยใน สิบแปด ประเทศเมื่อวานนี้ เพื่อรับฟังแนวนโยบายในการชี้แจงถึงสถานการณ์ในประเทศไทยต่อนานาชาติ โดยเฉพาะโรดแมปหรือแผนเดินหน้าประเทศไทยไปสู่ประชาธิปไตย สาม ขั้นตอน มีเสียงตอบรับจากคณะทูตไทยที่มองว่าโรดแมปของคสช.จะทำให้นานาชาติเกิดความเข้าใจและเชื่อมั่นในสถานการณ์ของประเทศไทยมากขึ้น
เจนอยู่ตรงไหน อันนี้มีความสำคัญ นะครับสิ่งที่ประเทศต่างๆต้องการเห็นต่อไปก็คือว่า เราสิ่งที่เรา วางแผนไว้นะครับ roadmap ที่ที่มีอยู่จะจะเป็นจริงเป็นจังได้ขนาดไหน และก็จะทำสิ่งที่เราคาดหวังว่าจะ เกิดขึ้นอย่างไรนะครับ หลังจากที่มารับ ข้อมูลจาก ที่ประเทศไทยก็จะกลับไปชี้แจงให้เขาฟังต่อว่าณขณะนี้ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังดำเนินไปอย่างดีนะครับ ผลตอบรับที่เกิดขึ้นนะครับ ดัชนีตัวชี้วัดทางเศรษฐกิจดีขึ้นขนาดไหน ชุมชนไทยสมัครสมานสามัคคีกันมากขึ้นนะครับและ
ก็อย่างน้อยที่สุดเนี่ย เขาก็มองเห็นถึง ในด้านเศรษฐกิจเนี่ยทุกอย่างเดินหน้า เข้าใจว่าเมื่อไม่นานมานี้ก็มีการพูดถึงโรดแมปทางการเมืองนะคะการมีสภานิติบัญญัติการจะมีรัฐบาล ชั่วคราว interim government เนี่ยนะคะหรือแม้กระทั่งสภาปฏิรูปอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาเขา เรียกว่าเป็นการตอบโจทย์ เขาแล้วนะคะว่าเราก็มีโรดแมปเพียงแต่ว่าเรื่อง time frame ระยะเวลาที่จะนำไปสู่การเลือกตั้งนั้นเนี่ยจะเป็นช่วงไหนอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราก็บอกว่าขอให้เขาคอยฟังเพราะว่า ทั้งหมดนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะมาแก้ทุกอย่างให้เสร็จ แล้วคอมมิตได้ในเวลาอันสั้นนะคะก็อันนี้ก็
งั้นตอนนี้เขาก็ไม่ติดใจที่จะมาคอยถามอยู่เรื่อยแล้วว่าเมื่อไหร่จะมีการเลือกตั้งเมื่อไหร่จะมีสภานะฮะเขาก็สนใจที่จะได้ทราบความคืบหน้าอื่นๆเช่นการที่เรา ลดเคอร์ฟิวนะฮะการประกาศเคอร์ฟิว นะฮะ เราก็ได้ชี้แจงว่ามีการลด อยู่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะฮะแล้วเราก็จะคอยอัปเดตให้เขาเนี่ยหรือเรื่องการที่ว่าการเชิญ นักการเมือง ของทั้งสองฝ่ายไปพบเนี่ย เราก็อธิบายให้ทราบว่าก็คือการเชิญเพื่อที่จะขอให้ ร่วมมือแล้วก็ พยายามที่จะ หาทางปรองดองกันนะฮะเชิญแล้วก็ได้รับการปล่อยตัวกลับนะฮะ การจำกัด สิทธิเสรีภาพอื่นๆเรื่อง สถานีวิทยุหรือสถานีโทรทัศน์ดาวเทียมนะฮะก็ มีการ จำกัดเฉพาะ ในกรณีที่เป็นการสร้างความแตกแยก นั้นนั้นทั้งหมดเนี่ย เขาก็เข้าใจแต่ว่าเราคงไม่ได้หวังให้เขาเปลี่ยนท่าทีได้เพราะว่ากฎหมายเขาก็บังคับว่าเขาจะต้องทำอย่างเงี้ยจนกว่าจะมีรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง
นอกจากนี้เอกอัครราชทูตหลายประเทศอาทิเยอรมัน เบลเยียม ญี่ปุ่น และอุปทูตไทยประจำประเทศอังกฤษ ต่างก็มีความเห็นเดียวกันว่าการได้มีโอกาสพบปะกับหัวหน้าคสช.ถือเป็นเรื่องที่ดีที่จะได้นำโรดแมปไปชี้แจงกับทางการประเทศนั้นๆ ให้เกิดความเข้าใจมากขึ้น